ชาวเน็ตขุดคลิปตงตงเล่นสงกรานต์กับสาว FC โต้แทนคดีพลิกเฉย ร้อนแรงทะลุเทรนด์กับแฮชแท็กตงตงเบสที่พุ่งติดอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ทันที หลังสมรัก คำสิงห์คุณพ่อของสาวเบสท์รักษ์วนีย์ออกมาแฉพฤติกรรมแฟนหนุ่มของลูกสาว อย่างตงตงกฤษกร ล่าสุดในแฮชแท็กดังกล่าวมีชาวเน็ตรายหนึ่ง ได้นำคลิปของตงตงขณะเล่นสงกรานต์แบบสุดมันที่บ้านเกิดจังหวัดมหาสารคามมาแชร์ แต่ที่เป็นประเด็นก็เพราะในคลิปดังกล่าวนั้นมีสาวหน้าใสรายหนึ่งอยู่ อย่างไรก็ตาม ต่อมาแฟนคลับของตงตงก็ได้เข้ามาช่วยตอบโต้แทน โดยยืนยันว่าสาวรายนี้คือเพื่อนสนิทร่วมแก๊งของหนุ่มตงตงเท่านั้น ไม่ได้เป็นอะไรกันมากกว่าเพื่อน